สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Drive World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Lamborghini กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่า เฮ้ย มีรถรุ่นหนึ่งเนี่ยเพิ่งเปิดตัวในไทยนะครับ มาถึงในไทยแล้ว คันจริงมาแล้วครับ นั่นก็คือ Lamborghini Huracan STO นั่นเอง รถรุ่นนี้พิเศษยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น Lamborghini ที่ผมอยากได้ที่สุดเลย เพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมในแบบงบประมาณที่จะซื้อเนี่ยนะครับ เพราะอะไรครับ Huracan STO เนี่ยแน่นอนนะครับผมมันไม่ใช่ Huracan ธรรมดานะ มันเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมถ้า Huracan ธรรมดาเนี่ยถามว่าเฮ้ยนั่งแล้วเป็นไงขับแล้วเป็นไงบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับผมได้ไปมีโอกาสลองแบบ test drive มาแล้วนะโอ้โหฟินมากนะครับผมดึงเอาดึงเอาต้องบอกเลยว่าต้องเป็นคนรักความเร็วจริงๆขับทุกวันนี่ไม่ไหวนะครับผมแต่ถ้าขับในแบบว่า track อะไรแบบนี้หรือขับซิ่งบ้างอะไรแบบนี้รถในฝันนะแล้วก็คันนี้เนี่ยมันพิเศษกว่ายังไงนะครับผม Huracan ธรรมดาว่าสุดแล้วครับคันนี้สุดยิ่งกว่านะครับผมราคาเนี่ยแพงกว่าอย่างแน่นอนแต่ก็คุ้มค่านะ ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเนี่ยราคาเริ่มต้นยังไม่บวกออปชั่นนะบวกไปก็อาจจะสักสามสิบกว่าล้านนะครับแต่คันนี้มันแบบพิเศษกว่า Lamborghini รุ่นอื่นเลยอะคือเป็นผมอะผมคงเลือก Huracan STO มากกว่า Aventador ซะอีกนะครับผมถ้าเป็น Aventador S ธรรมดานะเพราะอะไรครับเพราะว่าเรียกได้ว่า STO เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่งแบบสุดๆเลยครับผมมันเอาแบบรถแข่งมาใส่ Huracan ชัดๆเลยนะครับโดยเจ้า STO นี้นะถูกพัฒนามาจากรถแข่งของทาง One Make Race นะครับผมอย่าง Super Trofeo Evo ครับก็เรียกได้ว่าทำให้มันแบบตัวรถอ่ะมันจะแบบลู่ลมมากขึ้นนะครับผมคือเหมาะกับการเอามาลง track มากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็เหมือน part ต่างๆเนี่ยไม่ได้เอามาเท่นะเอามาใช้จริงนะครับผมในการที่จะเหมือนทำให้แบบพวกไออากาศกลศาสตร์อะไรพวกนี้มันดีขึ้นนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูกันแบบระบบเบรกเนี่ยอันนี้น่าสนใจที่สุดเลยนะเพราะเรียกได้ว่ามันแบบว่ามันพิเศษกว่า Lambo รุ่นอื่นๆตรงที่มันคือ รถที่ใช้เบรกของรถแข่งครับโดยเบรกนี้นะครับผมจะเป็นเบรกที่เราเรียกกันว่า ซี ซี เอ็ม ขีด อาร์ นะครับมันจะทำให้แบบว่าหยุดได้แบบโคตรเทพแบบเป็นรถที่แบบเฮ้ยแรงแล้วอะแต่เบรกเนี่ยมั่นใจมากๆด้วยนะครับผมเป็นเบรกที่แบบแจ๋วมากๆเลยครับโดยเจ้าเบรก ซี ซี เอ็ม ขีด อาร์ เนี่ยนะครับผมสามารถทนความร้อนได้มากกว่าเบรกเซรามิกถึง สี่ เท่านะครับซึ่งเบรกเซรามิกเนี่ยก็อย่างที่รู้กันก็เป็นเบรกแบบระดับ high-end สุดๆแล้วถูกไหมอันเนี้ยทำได้ดีกว่าถึง สี่ เท่าและนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังเหมาะแก่การเอามาซิ่งมากๆเลยเพราะมันเป็นเบรกที่ทนทานต่อการใช้ในสนามมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผู้ขับขี่เนี่ยต้องการทำเวลาต่อรอบนะครับผมระบบเบรกอ่ะก็ยังจะช่วยเพิ่มขีดจำกัดของแรงเบรกได้มากไปอีกถึง ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้ระยะการเบรกเนี่ยมันลดลงไปก็คือแบบทำมาเพื่อซิ่งอ่ะรถคันนี้ถามว่าทำมาขับในชีวิตประจำวันได้ไหมถ้าคุณแบบชอบซิ่งจริงๆเนี่ยขับในชีวิตประจำวันจะซิ่งทุกโค้งเฮ้ยออกจากบ้านมาปุ้งเลยเนี่ยนะครับผมคันนี้ก็คงจะไหวอยู่แต่ถ้าถามผมนะครับผมก็คงต้องเป็นรถคันที่สองคันที่สามนั่นแหละจะไปขับไปจ่ายตลาดเราก็คงจะไม่ได้อยากแบบตึ้งตึ้งหัวชนหัวชนอะไรแบบนี้เบรกชึบอยู่เบรกชึบอยู่อะไรแบบนี้ถูกไหมแต่ก็แบบเออก็แล้วแต่คนนะครับผมอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยเจ้า Lamborghini Huracan STO นะครับผมก็สร้างแรงกดได้สูงสุดในรถคลาสเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ยังมี balance ของรถที่ดีที่สุดด้วยนะครับโหสุดยอดมากๆแค่ฟังขนาดนี้ไม่จัดได้ไงวะเสียดายไม่มีตังค์นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ย STO เองก็มีประสิทธิภาพในการไหลเวียนของอากาศได้ดีมากขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็สร้างแรงกดได้มากกว่าเดิมนะครับผมเมื่อเทียบกับ Performante นะเดี๋ยวไม่ใช่ Huracan ธรรมดา Performante นะครับผม Huracan ตัวพิเศษนะครับเพิ่มแรงกดได้มากกว่ากันถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยโครงสร้างของเจ้า Huracan STO นี้นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มาจากคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะครับผมน้ำหนักตัวรถเนี่ยเบาจัดๆนะครับน้ำหนักรถเปล่าเนี่ยนะครับผมอยู่แค่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า กิโลเท่านั้นเองลดลงไปอีก สี่สิบสาม กิโลจากรุ่นพิเศษอย่าง Performante เลยนะครับผมก็น่าโดนจริงๆนะครับนอกจากนี้เรามาดูความแรงกันบ้างดีกว่านี่พูดถึงแบบตัวรถเทคโนโลยีเทคโนโลยีอย่างเดียวเลยเพราะมันพิเศษจริงๆไงเราเลยต้องพูดนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยมาดูสเปคความแรงกันบ้างดีกว่านะครับเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็มากับ วี สิบ เอ็น เอ นะครับผมแน่นอนอยู่แล้ว เอ็น เอ ต้องมานะครับผมปึ้งปึ้งโอ้สับเกียร์อย่างมันนะครับความแบบ เอ็น เอ มันแบบ มันมันคือความ เอ็น เอ อ่ะมันพิเศษอะถูกปะแรงม้าเนี่ยจะสู้แบบเทอร์โบไม่ได้นะครับผมแต่บอกไว้เลยว่า feeling ในการขับเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการมีรถนะครับเพราะอะไรครับคุณจะมีรถที่เร็วเนี่ยเหยียบสามร้อยเลยแต่เราไม่รู้สึกว่ามันเร็วอะมันก็เท่านั้นถูกปะก็ถ้าเราไม่รู้สึกอะมันก็ไม่มีค่าอะไรนะครับความที่แบบความสนุกจริงๆของการขับแบบมันคือความรู้สึกนะครับผมแน่นอนล่ะคันนี้ถึงแม้ว่าอาจจะมีแรงม้าสู้แบบอุ้ยแปดร้อย เจ็ดร้อยไม่ได้นะครับแต่หกร้อยสี่สิบแรงม้าก็เพียงพอที่จะส่ง STO เนี่ยทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้เพียงแค่สามวินาทีเท่านั้นเองก็เรียกได้ว่าไม่ได้แพ้รถเทอร์โบอะไรกันเลยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยศูนย์ถึงสองร้อยนะครับผมก็เก้าวิเท่านั้นเองครับก็โคตรแรงนะครับผมแล้วก็เบรกเนี่ยเทพเลยนะครับแล้วตัวรถเองเนี่ยก็จะมีโหมดการขับขี่ใหม่เพิ่มขึ้นมาถึงสามโหมดเลยก็จะมีโหมด STO นะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นโหมดที่ทำมาเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อทำมาให้ขับในชีวิตประจำวันได้นะครับแต่สำหรับผมก็คิดว่า ในชีวิตประจำวันเราก็ไม่ต้องรุนแรงขนาดนั้นก็ได้นะครับต่อให้มันจะทำมาจูนมาเพื่อขับในชีวิตประจำวันนะมันก็ยังปึ้งปังอยู่ดีนั่นแหละจากนั้นนะครับผมก็โหมด Trofeo นะครับซึ่งโหมดนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เป็นโหมดสำหรับขับในสนามแข่งที่มีพื้นผิวแห้งนะครับก็เรียกได้ว่าทำมาแบบใส่ใจมากๆเลยนะภายในเองเนี่ยพูดกันตามตรงนะครับผมไม่ได้ต่างจาก Huracan ทั่วไปอะไรเท่าไหร่นะแต่จุดที่เท่มากๆเลยอ่ะคือกระโปรงหน้านะครับผมตรง bonnet ของมันเนี่ยโอ้โหเปิดมาแบบ เฟียวๆนะครับ ถ้าผมมีตังก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมแต่แน่นอนแหละถ้าผมมีตังนะครับผมผมจะไม่ซื้อคันนี้เป็นคันแรก ขอเป็นคันที่สองแล้วกันนะครับ คันแรกเนี่ยนะครับผมขอ Benz เอส แอล ก่อนนะครับ ชอบดีไซน์มันมากเหลือเกินนะครับ ก็คงต้อง Benz เอส แอล ก่อนจริงๆแหละ ไปตามหัวใจก่อนนะครับ จากนั้นค่อยมา Huracan STO นี่แหละเป็นคันที่สองเลยนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันเอาไว้ หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวอะไรอีกนะครับผมเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ